ณะนี้ท่านกำลัง
Can you take these technological systems evolved
รับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
NSS 6 ในระบบ KU band
and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean, and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำท่วมใครว่า
ดีกว่าฝนแรงเมื่อวานผมร้องมาแล้ว
คนแล้ง แล้งแล้วมันยังมีน้ำไงถ้าเกิดน้ำมาเยอะเนี่ย โอ้โหมัน
ข้างหลังเราเป็นอะไรเนี่ยทะเลอ่ะ
น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วม
มันดิบ
<laughs>
เห็นนกมาแล้วเชิญ
ก็ น้ำก็มาถึง ปทุมแล้วนะครับ70แต่ว่าเขาก็ยังมีการป้องกันเอาไว้อยู่ดูรูปภาพหน่อย ที่บางพูนอันนี้ที่บางพูน แล้วก็เอากระสอบทรงสอบทรายมากั้นไว้แล้วแต่ไม่รู้ว่า
ภาพไหนครับภาพไหน ภาพบนอ่ะภาพบน
ภาพบนครับบ้าบนที่
อันนี้ควายเนี่ย
ไม่ใช่ ภาพบนกระดิกผมกระดิกนิ้วนี่
ภาพไหนภาพไหน คุณจะ คุยเรื่องภาพไหน
เนี่ยอันนี้คือที่บางพูนปทุม
อ๋อ นี่ น้ำเหมือนสีน้ำทะเลนะ
มันเป็นฟองอากาศก็เข้าไปแล้วก็มาวางกระสอบทรายมาวางไม่ให้มันขยาย กว้างขึ้น แล้วก็มีหลายที่อย่างเช่นชลบุรีก็มีเคยมีข่าวว่าน้ำท่วมก็น้ำท่วม
ครับ
แล้วก็ที่สระแก้วเขาบอกในรอบ100 ปีเลยนะที่น้ำท่วม
ครับ
เป็นเพราะว่าเขาเรียกอะไรน้ำจากเขมรมันตีกลับอ่ะ
อ้าวน้ำเขมรเหรอ แล้วเห็นเขามีข่าวว่าเขาจะลองระบายน้ำของเราเนี่ยไปลงโตนเลสาบอ่ะ
ที่ ตัวเลสาบของเขมรเนี่ยเหรอ
เขาว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ จะหาวิธีการให้น้ำวิ่งไปที่นู่นอ่ะ
ไปยังไง
นั่นคือไม่รู้ว่าเขื่อนปราสาทเห็นบอกว่าล้นมานี่
ไปยังไง ใช่เพราะว่าเขื่อนป่าสักรู้สึกว่ามัน เขื่อนนี่อยู่ที่ 110% แล้วเกินมา 10% แล้วจากเขื่อนที่เต็มๆอ่ะ
โอ้โห
เกินมาแล้ว 10% น่ะ หลายที่เลยแล้วก็ทางอีสานลำมะเพิงก็110
ดูคนดูนี้ดินะ
ลำนางรองก็ 110 ใช่เอาตัวนี้
คนเขาลึกใช่ไหมเขาวิเคราะห์ดีๆนะสถานการณ์น้ำในเขื่อนคนดูจะรู้เรื่องไหม
เอาดูนี่แล้วกันเนาะ
ดูแล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ภาพใหญ่บนเนี่ย ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ของเขื่อนแต่ละเขื่อนบางเขื่อนก็ยังน้อยอยู่แต่ก็เฉียดว่า90กว่า สิรินธรก็ 89% ทั้งเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์ก็ยังน้อยนะ47กับ60
ตอนนี้มันหนักทางตะวันออกอ่ะ
ใช่ใช่ เห็นกทมเขาก็ หวั่นๆเหมือนกันนะที่ว่ามันจะมีพายุใหม่สองลูกอ่ะ อืม
นี่ขนาดแค่ลูกนะ
อ่า
ถ้าเป็นพ่อแม่พายุเนี่ยอาจจะ
เป็นพ่อนี่โอ้โหบรรลัยครับ
<laughs> หนักกว่านี้
เออ
เอาใจช่วยครับ
ครับ
นะฮะท่านที่น้ำท่วม
อืม นะฮะ
เนี่ยสองเขื่อนใหญ่อีสานล้นแล้วลำพระเพลิง ลำตะคอง
ครับ
โอ้
อืม
มีอะไรต่อฮะ
จากเรื่องน้ำเสร็จมาก็เป็นเรื่องของรถที่ขนชาวต่างด้าวไปแล้วก็เกิดอาการหลับในซิ่งชนต้นไม้ข้างทาง เส้นสังเวยไป17ศพแล้วใน17ศพนี่ก็มีตายท้องกลม สองสองศพแล้วก็
ดูรถดิดูรถให้ดูรถ
ในรถ
รูปนี้ไม่มีศพให้ดูได้ ฉบับนี้มีศพหูนอนเรียงนี้เลยคุณผู้ชมน่ากลัวจังเลยครับ
ครับ อ่า
คือเขาน่าจะนั่งกันบนกระบะหลังนะ
ดูกระบะหลังนะครับมันเป็นแคปที่แบบเหมือน้เป็นแคปอยู่อะ
โอ แล้วคงจะกระเด็นนะหัวฟาดอย่างเงี้ย
กระเด็นออกมากระแทกแล้วกระเด็นออกมาแล้วก็ จากที่ตำรวจเขาไปดูว่าในนั้นก็จะมีรถในรถอ่ะข้างคนขับก็จะมีประตูคนขับก็จะมี เหล้าแล้วก็ยาบ้าอยู่ตรงนั้นด้วย
หูภาพของไทยรัฐน่ากลัวมากเลยอ่ะเป็นแบบ
อืมนอนแบบ
นอนกันนี่คือเสียชีวิตแล้วนะ
กองกองเลยอ่ะ
โอ้ นึกถึงอย่างนี้นะนึกถึงตอนสงกรานต์น่ะ
อ่าอ่าใช่
ผมเนี่ยก็มีประสบการณ์ นั่งรถกระบะเล่นน้ำมาเขาเหมือนกันเนี่ย
อืมอืม
แล้ววิ่งกันเร็วเร็วเร็วนะโอ้
อืม
อันตรายเหมือนกันนะ
วิ่งกันไปรับน้ำ
นั่งบางรถกระบะนี่นั่งกันมาเต็ม
<laughs> แน่นเอียดยื
นั่งเอียดเลยอ่ะ
นกันไปไม่หมด
โอ้
ก็แสดงความเสียใจกับ ผู้ที่เสียชีวิตรู้สึกเป็นชาวลาวอ่ะเขาจะเหมือนกับเขาจะกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
อืมเดี๋ยวมีจดเหมือนเขาก็เจอจดว่า เอออยู่จุดจะไปส่งจุดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วบอกในที่ติดตัวคนขับที่เสียชีวิตก็มีเงิน
ไทยรัฐมีอะไรเปิดซิงเนี่ยร้องเพลงเหรอ
5,000 ร้องเพลงร้องเพลง <laughs> ร้องเพลง
คุณให้ดูดิไทยรัฐมีอะไรเนี่ยอะไรเปิดซิงเนี่ยใครร้องเพลงครั้งแรกตอนอายุ62เหรอ
จะดูภาพ จะดูภาพหรือจะดูหัวข่าว
ก็ต้องดูทั้งสองอย่างนะ
อ่าอ่าจัดไปครับจริงๆนี่จะนำเสนอครับ
เรื่องนี้นะ อะไรนะแบบร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงครั้งแรก
ซิงแปลว่าร้องเพลง
ร้องเพลงแต่คุณร้องไม่เป็นภาษาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
โดนเปิดซิงอายุ62อ่ะ มิตซูโอะ
อืม
อะไรนะ
เป็นพระ
ชิ
กับ
ซุโกะ
มิซุโอะซัง
ซูเรโอะ
ซัง
มิซูโอะเมื่อโนบิตะ
อืมมิซุ
แฉสีกาแอนคนแรก
อืม
ยืนยันเป็นความรักแท้จริงไม่เคยเสีย virgin มาก่อน
ครับ
แถมหอมแก้มโชว์ออกทีวีครับคุณผู้ชมฮะ
อ่าอ่าอ่า นี้
โอ้เขาก็มาออกทีวีนะ
รายการดังทอล์กโชว์ดังอะนะไปออกรายการนั้น
เขาออก2รายการเลยนี่
เหรออันนี้
อันนี้รายการวูดดี้ใช่ไหมเขาออกตี 10ด้วย
เหรอ
ก็ตี 10เขามาวันนี้ใช่เหรอ โอ้ ไม่รู้น่าจะถามผมส่วนตัวนะฮะ ผมว่าผู้หญิงไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ปล่อยพระไปเถอะ
อืม
นะ
เขาก็ถามนะในรายการก็ถามบอกเป็นเขาเรียกเลยทำให้ เขาเรียกเลยเหมือนกับเป็นมารศาสนาหรือเปล่า
เขาตอบว่าไง
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตอบว่า
เขาบอกว่าเนี่ยคุณแอนชอบไปนั่งจ้องพระจริงหรือไม่พี่เป็นคนสายตาสั้นเวลาเข้าวัดมันจะนั่งหน้าสุดเสมอเลยต้องเพ่งโอ้โห
อืม
ไอ้มุกนี้ใช้ได้เวลาจีบหญิงนะ
เออแต่สั้น
ฮะ อ้าว พี่จิมมี่มองอะไรหนูแก้วเพลินพี่ตาสั้นให้มันมองไกลๆพี่เห็นหน้าอกพี่นึกว่าแก้ม
นึกว่าแก้ม สายตาสั้น
สีกาใช้ได้เลยขอยืมมุกหน่อย พิธีกรถามรู้สึกบาปไหม อดีตพระมิสุโอะตอบว่าไม่บาป
อืม
นะ
แต่จริงๆแล้วก็
สั้นๆนะ
อืมแต่ว่าก็
โอ้แบบเพลงไทยเลยนะคุณแอนถือเป็นคนแรกและคนสุดท้าย
อะไร อ๋อ
ไม่ขอเป็นคนแรกขอเป็นคนสุดท้ายก็พอคุณผู้ชมยังไงนะผมตาสั้น
อืม
แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า
อืม
พระท่านเสียสละแล้วนะ
ครับ
คือเมื่อเวลาสีกาเข้าไปในวัดเนี่ย เห็นพระหรือใส่บาตรเนี่ยไม่ว่า
อืม
คุณจะมีความสุขกับ คำสอนของพระรูปนั้น
อืม
มากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าพระอยู่ใน เพศบรรพชิต
อืม
นะฮะเราเป็นฆราวาส เพราะฉะนั้นอย่าไปรบกวนท่าน
อืม
แล้วพระก็กรุณาอย่ารบกวนสีกาทางเฟซบุ๊ก
ครับ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วก็มันมิสุโอะเขาก็ทำถูกต้องแล้วที่ถ้าเผื่อมีจะมีเรื่องเนี้ยออกมาจากอืมถูกต้องในสำหรับของพระมิสุโอะนะ
สุดก็ดีกว่า อ่ะก็ว่ากันไปครับเราก็ไม่ว่ากัน
ครับ นะ
คืออย่าแล้วก็อีกข้อเรื่องนี้เนี่ยอย่าให้มันเป็นกรณีที่ต้องมีการทะเลาะมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเขาศรัทธาแต่ผมบอกว่า
อืม อ่า
เขาก็อยากให้ผมช่วยพูดกับคนอื่นว่าเนี่ยเขาไม่ได้พระองค์นี้ไม่ได้ทำผิดอะไรผมบอกผมไม่ช่วยไม่ใช่หน้าที่เขาก็โกรธผม
อืม อืม อ๋อ
หาว่าผมแยกแยะไม่ออกหรือไงพระองค์นี้เขาเป็นคนดีเมื่อเขาตัดสินใจนี้แล้วคุณก็ควรที่จะช่วยผมผมไม่ช่วย
อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของผมไม่พอไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่าให้อย่างเงี้ยมาเป็นตัวโกรธของเราคือเราต้องดูไงความเป็นจริงว่าอ้าว
อืม
คือไม่รู้ดิผมก็ไม่เห็นด้วย
อืม
นะ
อืม
คือ ไม่รู้อะ มันเป็นความสุขของเขาเราก็ว่าอะไรเขาไม่ได้
<laughs> ใช่
การไม่เห็นด้วยเราคือเราก็ไม่ยุ่งเราไม่ต้องมาโกรธเราว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ไป
อืม
ช่วยพูดให้เขาดูดีขึ้นทำไมเราต้องพูดกันดีๆไม่ได้เป็นญาติ
ก็เป็นความคิดต่างนะในมุมมองของแต่ละคน
ถ้าเป็นดิ ทำไมเราต้องมาเห็นด้วยเราก็ไปกดไลค์เราไม่กดไลค์
<laughs>
ถูกป่ะ อ่ะคุณเนี่ยนพเจนต่อ
ก็มีเรื่องของแม่เฒ่าวัย 85 ปี
นี่น่ากลัว
โดนสังหารโหด
นะ
รัดคอใส่ไฟรัดคอแล้วก็เป็นศพขึ้นอืดก็ประมาณอยู่2-3 วันเนี่ย แต่
อืม
ตำรวจเขาคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอริ
ครับ
ที่ ที่อริที่โดนคุณยายเนี่ยไปแจ้งความว่าเขา เอาทรัพย์สินของเขาไปขโมยไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะมานี่คือเป็นสมมติฐานของตำรวจเขานะ
อ๋อคือคุณยายเป็นเจ้าของหอพักด้วยป่ะ
อืม ใช่เป็นหอห้องเช่าแบ่งห้องเช่าอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือน เป็นตึกแถวแล้วมาแบ่งเป็นห้องเช่านะครับ
อืมนะฮะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เขาไปมีปากเสียงกับคนคนหนึ่ง
อืม
เหมือนประมาณว่า เหมือนจับได้ว่าไปแจ้งความอ่ะแจ้งความตำรวจว่าคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยเอาขโมยทรัพย์สินของเขาไป
ครับ
แล้วผู้ชายคนที่โดนแจ้งความอ่ะ ก็อาจจะแค้นมากลับมานี่เป็นสมมติฐานของตำรวจเขาว่าน่าจะเป็นคนคนนี้เพราะหายไปจากบ้านเงี้ย
อือฮึ อืม
85 ปี
เออรู้หน้าไม่รู้ใจนะอีกอันหนึ่งอ่ะ
อืม ยังไงฮะ
รปภเห็นไหมน่าสนใจ
อ๋อรปภที่ลวงสาว17นะ
ประเด็นมันคือว่ารูปใน Facebook มันใช้รูปหล่อมาก
เออ มีโปรไฟล์ดี มีการมีงานดี รู้สึกหนีออกจากโรงพยาบาลนี่ตำรวจกำลังตามล่า
ไม่เพราะถ้าเกิดเอารูปจริงใช่ไหมแล้วขึ้น Facebook แล้วเขียนแก่ มีหนี้สินเป็นรปภ
อืม อืม
รับรองเด็กเห็นแน่
อืม
ต้องเขียนอะไรนะ โสดหล่อ
ใจดีสปอร์ต
มีเงินก้อน
อืม
ขาดสาว
เคียงกาย
ช่วยใช้เงิน <laughs> อะไรเงี้ย
หนีไปจากโรงพยาบาลน่ะเพราะว่าเขา พอจับตัวได้เขาก็กรอกยาไอ้เขาเรียกอะไรเป็ดอะ
เป็ดเลยครับ
ไอ้เป็ดที่ <laughs> ที่ล้างห้องน้ำอ่ะ
กิน ผมอยากแล้วเอามากินรปภกันด้วยเหรอ
<laughs> เออ
อ๋อพอโดนจับได้กินเป็ดเลย
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปล้างท้องพอล้างท้องระหว่างอยู่โรงพยาบาลก็หนีออกมา
ครับ อ๋อ ครับผม อือฮึ
ก็ตำรวจกำลังตามล่าอยู่
แอบกินเป็ดเลยเนี่ยนะ
ครับตอนแรกเฮ้ยตอนแรกเล่นกันนึกว่าเป็ดกระดูกติดคอเหรอ <laughs> ที่ไหนได้น้ำยาล้างห้องน้ำตาเป็ด
แล้วไปหลอกเด็กอะนะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้ต้องทันลูกหน่อยนะฮะเล่นไม่เป็นต้องไปเล่นซะนะไอ social network เนี่ย Facebook Line อะไรเงี้ยนะผมเห็นบางท่านอายุมากเนี่ยมีไลน์แล้วจะเรียนคุณผู้ชมว่าท่านที่อายุมากๆเนี่ยนะครับไปซื้อแบบนี้มาใช้
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะนี่
จอใหญ่ด้วย
เนี่ยมันจอมันใหญ่ไงอย่างเงี้ย
อย่าไปซื้อที่เซินเจิ้นนะ
อย่าไปซื้อเซ็นเซอร์สโคปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวจะเสียหาย200,000เครื่อง
<laughs> เออแล้วก็ได้แค่3,000
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันรับสายโทรได้แล้วเวลาเล่นกับลูกอะเล่นโปรแกรมไลน์โปรแกรมแชทวีแชท WhatsApp อะไรเงี้ยแล้วจะทันลูกไง
อืม
แล้วเด็กก็จะไม่ไปเคว้งคว้างไปเล่นอยู่กับรปภในคราบ
ไม่มีเพื่อนเล่น
นะในคราบของชายโฉด
อืม
เพราะ อะไรเราก็ไม่รู้เรื่องมันเล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืม
บางทีแล้วเดี๋ยวนี้มันเครื่อง 2-3 พันก็มีครับแล้วมันเล่นได้ครับคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าเกิดท่านไม่มีลูกเล็กเด็กแดงแล้วนะไม่มีลูกอยู่ในวัยรุ่นนะหรือเกษียณอายุราชการแล้วไม่ต้องเล่นก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าบางคน
ยังมีอยู่
มีลูกช้านะ อายุ60ลูกเพิ่ง16อย่างเงี้ย
อืม
นะ
ใช่
อายุ65ลูก20 อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปงานแต่งงานลูก
อืม
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวิ่งตามครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกไปยุ่งกับรปภแบบนี้
อืม ครับ
นะครับผมก็ไม่ได้อยากจะให้ฟุ้งเฟ้อเลยเหม็นเปรี้ยวอะไรเนี่ยนะฮะ
เอาเท่าที่เป็นอ่ะเท่าที่จำเป็น
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยคือเราจะบอกว่าโทรศัพท์มือถือมันจอเล็กเดี๋ยวนี้มันมีแบบจอใหญ่ครับ
ครับ
แล้วถ้าเราวิ่งทันเทคโนโลยีไปเนี่ยชีวิตมันจะมีความสุขวิ่งไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเราอะ
อ่า อืม
เทคโนโลยีกับข่าวสารเนี่ยไม่ต้องมาหยุดเสพ
อืม
ข่าวเนี่ยดูรายการเราเนี่ยบางท่านบอกว่าชอบมากเลยในกลางวันที่ไม่มีอะไรทำพี่ก็นั่งดูเธอ
อืม
ขำไปขำมาแล้วก็ได้รู้นู่นรู้นี่แต่รู้สึกว่าสมองมันไม่ว่างเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรดีนะชีวิตไม่ได้เสพข่าวใช่ไหมครับไม่ได้ดูข่าวไม่ได้อ่านเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองไม่ได้วิ่งตามเทคโนโลยีชีวิตมันจะว่างเปล่าแล้วมันก็จะมีแต่ความสำเร็จตัวเองในอดีตเวลาลูกหลานไปหามันก็จะวนอยู่แต่เรื่องเดิมอะ
อืม อืม
ไปผมไปหาพ่อเพื่อนนะ
อืม
ก็เนี่ยนะโอ้เป็นข้าราชการแล้วคนเรื่องเนี้ย3 ครั้งผมก็บอกว่าเอา
ครับทราบแล้วครับ
รู้สึกมันเหนื่อยไงแต่ก็ไม่ได้ว่านะแต่บางท่านบอกว่าฉันแก่แล้วฉันไม่อยากจะนั่งรับรู้การเมือง
อืม อืม
ฉันอยากจะนั่งคุยเรื่องของฉันก็ตามสะดวก
ครับ
แต่แค่บอกเฉยๆ
ครับ
นะครับจากรุ่นลูก
อืมจากรุ่นลูก
นะฮะ จะได้มีความสุข
ครับ
นะครับเพราะว่าคนเกษียณที่มันไม่มีอะไรทำ
อืมว่าง ดูแต่ละคร
ใช่ไม่ดูแต่ดูละครยังดีไงบางคนไม่ดูอะไรเลย
ยังดีนะ อ๋อ
ดูเถอะครับนะฮะอย่าไปคิดว่าดูละครดูบันเทิงหรือดูข่าวแล้วมันเป็นเรื่องที่หนักหัวสมองหรือใครก็จะว่าได้ว่าดูแล้ว
อืม
เป็นอบายมุขอะไรจริงๆ
อืม
ดูไปเถอะครับ
ครับ
นะฮะชีวิตมันจะได้มีความสุข
อืม
นะเรื่องการเมืองหน่อยม็อบเขาไปทำเนียบแล้วนะ
ม็อบ สวนลุมใช่ไหม
ไปดูภาพสิ
ก็ปอะไรนะ
แต่นี้อันนี้ก็ต้องดูรอดูจำนวนคนนะแต่ตำรวจเขาก็ไปเลยอ่ะ
ครับ อืม
คือยุทธวิธีนี้มันต้องมีคนพร้อมไง
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ครั้งแรกอ่ะที่
ครับ
ตำรวจคิดว่าเขาจะมาใส่ทำเนียบตั้งแต่แรกเขาก็ไปสวนลุมนะไปตั้งหลัก
อืม อืม
เนี่ยไปตั้งหลักแล้ววันเนี้ยอ่ะ ทีเผลอ
มาสวนลุมเลย
เคลื่อนไปทำเนียบเลยอย่างเงี้ยแต่ตำรวจก็ไปแล้ว
อืม ครับ
คือวิธีนี้ถ้าเกิดได้กำลังคนที่มากๆเนี่ยผมว่าสำเร็จนะแต่ม็อบนี้เขายังเรียกคนออกมาได้
อืม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
คนที่จะไปร่วมการชุมนุมเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ต้องเรียนว่าถ้าเกิดท่านสนับสนุนฝั่งทางนี้นะที่ไม่ได้เป็นฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะครับคนที่จะไปได้คือคนที่กลางวันว่าง
อืม ครับ
คำว่ากลางวันว่างนี่ไม่ได้หมายความว่าท่านว่างงานนะฮะหมายความว่าบางทีมีธุรกิจส่วนตัว
อืม
แล้วมีคนดูแลแทน
อืม
บางคนบอกบ้านพ่อแม่รวยอยู่แล้วอยู่เฉยๆผมก็มีตังค์ครับพี่จิมมี่อย่างเงี้ย
อืม ออกมาเปิดหูเปิดตา
ไปฟังดูว่าเขามี การปราศัยเนี่ยเขามีอะไรบ้างมีของอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่ารัฐบาลนี้ไม่ชอบมาพากลเพราะคนทำงานเนี่ยเขาจะไปกันได้คือตอนเย็น
ครับ อืม อืม อืม
งั้นคนที่เขาจัดการม็อบเนี่ยนะเขาจะต้องรู้ไงว่ากลางวันเขาจะดึงคนตรงไหนมาเขาจะทำยังไงให้คนมานี่คือปัญหาของม็อบนี้
อืม อืมม็อบอ่ะ
นะที่มันไม่ใช่แค่เอาชายแก่ที่เป็นทหารมานั่งน่าเครียดอยู่3-4
ม็อบม็อบ
คน แกน่าเครียดมากเลยนะไม่รู้ผมเห็นรูปฉบับไหนเมื่อวานนี้เห็นว่า
นี่นะนี่มันไม่มี
นั่งน่าเครียดมากนะเนี่ย คือบางที คนเขาก็ไม่มาไง
อืมน่าเครียด
ยันเครื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาประเด็นหาอะไรแล้วก็ต้องแยกกลุ่มให้ชัดตอนเย็นเนี่ยพวกทำงานเนี่ยที่เขาไม่เห็นด้วยรัฐบาลเนี่ยเขาไปแต่เขาไม่สามารถนั่งกลางวันได้แล้วคุณจะทำไงให้กลางวันมีคนบ้างตรงนี้มันเป็นเรื่องของเหมือนทำอีเวนต์อ่ะ
อืม อืม อืม
มันก็ต้องติดตามดูวันนี้ไปทำเนียบแล้วจะรอดูอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยที่ไปนั่งเนี่ยนะฮะ
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรดีนะนี่ภาพนี้ก็มี
ข้างล่างมีกลางวันกลางคืนมีหมดเลยนะตามภาพ
ถ้าเกิดภาพอะไรรู้ครับเกิดภาพที่ตำรวจเอาปืนจี้หัวได้เมื่อไหร่มันนั้นเป็นเรื่องฮะ
นะฮะ
ต้องมีวิธีการนะครับ
ครับ
นี่ เราไม่ได้สนับสนุนข้างไหนนะฮะ
อืม
เรา ก็บอกวิธีการให้
เออ
ว่า จะทำยังไง แล้วอย่าลืมว่าที่ผ่านมา คนที่สนับสนุนรัฐบาลที่นี้เขาทำแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ครับเพียงแต่ว่าต้องวิ่งให้ทันกันจะได้รู้ว่าเอ้ยผมเห็นข่าวหนึ่งครับเห็นว่า
ครับ ข่าว
ฎีกาแก้โทษจอยทีเคค้ายาคุก8 ปี 1 เดือนโอ้น้องคนนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งอุทาหรณ์นะโบจอยนะ
อ๋อก็ลดโทษ อืม มีแฟนนะ
เนี่ยมีแฟนเนี่ย
แฟนต้องดูให้ดีๆจริง
ผู้ชายเนี่ยแม่งตัวชั่ว
ๆไม่ได้ทุกคน
ผมว่าตัวเอง
ไม่ได้ทุกคน ต้องดูดีๆอ่ะจะคบอ่ะ
โหมันยากอะเฮียนพ เด็กบางคนมันรักไปแล้ว
นั่นเหรอ
ที่มันรักไปแล้วแล้วผู้ชายบางคนแบบหน้าตามันดีแต่มันตบแหลก
แต่ชอบ
แหกค่าย แล้วก็ค้ายาเขาต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งคืออย่าไปเอาผู้ชายที่มันเจอกันในสถานที่เที่ยวกลางคืน
อืมอืมอืม
ใช่ไหมพวกนี้ทีมเดี๋ยวนี้มันใส่ยงใส่ยา
มีนิดเดียวอืม
แล้วมีลูกสาวถ้าวัยรุ่นตอนนี้ลำบากนะครับคุณผู้ชมฮะบางทีเด็กมันก็อยากบางคนก็อยากจะไปเปิดหูเปิดตา
อืม
อยู่มหาวิทยาลัยนี่เลย18แล้วเนี่ย
ครั้งแรกก็โดนแล้ว
พ่อแม่ใช่พ่อแม่จะนั่งไปตามเฝ้าก็ไม่ได้
อืม
มันก็อยู่ที่ไปกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันมียา
มีเยอะแยะหมดอะวิธีการ
ยาใช้ยา โอ้ยครับ
ครับ
ทำได้อย่างเดียวคือทำใจนะฮะแล้วก็
ครับ
ทำบุญแล้วก็มุ่งหวังว่าลูกของเราจะเจอคนดีๆ
อืม แล้วก็มีเวลาก็สั่งสอนด้วย
ใช่คนดีนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนรวยนะครับแต่หมายถึงว่าเป็นคนที่
อืม
ฝาก ผีฝากไข้ได้
อืม
นะฮะไม่ใช่แบบ รวยแต่เบื้องหลังค้ายาบ้านะฮะ
อืม
ค้าของเถื่อน
เออ
อย่างนี้คอร์รัปชันอย่างนี้ก็
รวยไปก็เท่านั้นอย่างนั้น
ไม่ได้ นะครับ
ใช้เงินแบบไม่มีความสุขอย่างนั้นนะ
คุณมีอะไรอีก
มีเรื่องคุณมีรถเก่าเกินปีไหมความ
ควาย นี่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว ควายที่สระแก้ว
จาก แก้วจากแก้ว
รถเก่าว่าไงอันนี้ผมว่าประเด็นอยู่นะห้ามรถ 10 ปีที่มีกทม
รถเก่า รถเก่าห้ามเจ็ด ใช่
คุณลุงผมนี่ขับมาสถานีนี้20
บอกห้าเจ็ด
ปี <laughs> ยังวิ่งดีอยู่เลย
เออแล้วก็บอกว่า ตู้สมมติเอามารถเก่า7 ถึง 10 ปีอะไรเงี้ยให้ไปวิ่งต่างจังหวัดต่างจังหวัดคือที่ไหนอ่ะ
ครับ บ้านเนินนกโทก
นนทบุรีก็ต่างจังหวัดแล้วนะไม่ใช่กทมอ่ะอืม
นั่นดิ สมุทรปราการอะไรจังหวัดแล้วนะ
ใช่
แล้วที่เขาเป็นข่าวว่าเนี่ยเขาได้วางกรอบหรือยังว่าถ้าคำว่าเมืองเขาคือแค่ไหนฮะ
อืม
เมืองเขาแค่ไหนเห็นไหม
เห็นก็บอกห้ามเข้ากทม
หูกทมนี่มันใหญ่
<laughs> รถเมล์นี่ห้ามวิ่งเลยนะ
ลาดกระบังนี่กทมนะ
รถเมล์ห้ามวิ่งเลยนะ
แล้วมีอายุเกินอยู่เลย
เออ รถตำรวจเกิน10 ปีห้ามวิ่งเลยนะ
นะแล้วมันจะช่วยได้ไหม
อืม แล้วก็บอกต้นแบบความคิดมาจากที่ไหนประเทศญี่ปุ่น
นี่ครับ นี่
ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเขา ผลิตรถเองได้มีตั้งหลายกี่ยี่ห้อเขาสามารถทำได้ไงที่จะลดทิ้งรถเก่าๆอะไรเงี้ย
เขา ไม่เขาญี่ปุ่นเนี่ย คือเมืองเขาเล็กแล้วมันเป็นเกาะแล้วคนเขาเนี่ยไม่ขับรถกันอยู่แล้ว
อืม อืม
มันทำมาตั้งนานแล้วไง
เขา
พื้นที่เขาน้อย
เพราะเขาเจริญแล้วเขาใช้รถไฟฟ้าไอ้รถพวกรถไฟฟ้าทั้งนั้นน่ะ
ร ถคือสาธารณูปโภค
เขาพร้อม
เขาพร้อมไง
ไม่จำเป็นต้องใช้รถ
แล้วสาธารณูปโภคเขามาก่อนรถ
อืม
คือของเราเนี่ยถ้าเกิดรถไฟฟ้าเสร็จหมด นะฮะอะไรเงี้ยนะบอกว่าทุกโครงข่ายเสร็จหมดเลยสายชมพูคือตอนนี้สายที่กำลังพัฒนาเร็วสุดเลยคือสายสีม่วงที่ไปบางใหญ่
นะ ครับ อ่า
ถ้าสายสีชมพูสายสีเหลืองเข้าลาดพร้าวสายสีส้มเข้าบางกะปิสายชมพูไปมีนบุรีอะไรเงี้ยนะหรืออีกทางอะไรพวกนี้ครบหมดอ่ะ
อย่าง อืม
นั่นแหละ
รถเนี่ย
นะครับขับรถได้ในเมืองนะครับ
อืม โรงงานประกอบรถก็อาจจะ เจ๊งได้เหมือนกัน
ไม่คือยังไงธุรกิจรถเนี่ยมันเดินไปได้ตลอดเพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันมี
เออ
จิตวิทยามาเลยคือต้องมีบ้านและมีรถ
ครับ
ถึงแม้ว่าในเมืองมันจะนั่งรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ได้นะมันก็จะต้องมีรถเพื่อขับไปเที่ยวต่างจังหวัด
อืม ครับเออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถใหม่บางคันเนี่ยมีไว้จอดเพื่อเวลาไปต่างจังหวัดแล้วขับไป
อืม
<laughs> รถเก่าไปใช้กันไหนใกล้ๆ
เออ
คือบางคนมันมีมันก็มีไม่ใช่บางคนนะส่วนใหญ่ทุกคนนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะมันเพิ่มความสะดวกสบายแต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วจะทำอย่างไรให้
อืม เห็นเขาบอกว่าถ้าเผื่อรถเก่ามาขับไม่ได้ก็ต้องเสียภาษีเท่ากับรถใหม่
ถ้างั้นรถเก่าทุกคันพร้อมใจเสียภาษีหมด
เออ
ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
แล้วจะเป็นช่องทาง
ให้คุณพี่โจรเสาไฟฟ้าใช่ไหม
การทำมาหากินหรือเปล่า ลูกเสือลูกเสือลูกเสือ
ลูกเสือเสาไฟฟ้า
อืม
ดัก
อ่าอ่าอ่า
รถเก่าอะรถจะไม่เก่ากูอะเก่าเว้ย
เก๋าเก๋าด้วย
เก่าเว้ย
อ่ะ เดี๋ยวเข้ามา อีกสองนะ
เดี๋ยวเบรกก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเปิดสายคุยกันครับ
ครับ